อุ๊ย ปิดไม่อยู่ซะแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดพลอยเปิดตัวคบโต้งทูพีเรียบร้อย เรียกว่าสถานะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของคุณโต้งทูพีและคุณพลอยเฌอมาลย์ เพราะว่าล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่โพสต์อวดสตอรี่อวดกันไปมาผ่านอินสตาแกรมของทั้งคู่ อวดความหวาน อวดภาพมุ้งมิ้งน่ารัก โอ้โห หวานหนักมากค่ะ และในงาน Rolling Loud ค่ะ ขณะที่สาวพลอยเฌอมาลย์ค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มโต้ง ขณะที่เดินคู่กันแต่เป็นเพียงด้านหลังนะคะ และอีกภาพค่ะ คลั่งรักหนักมากค่ะ เรียกว่าเป็นภาพที่กอดกันกลม แนบแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ แปะแคปชั่นบอกว่า I told the star about you เรียกว่าค่ะเพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะ แห่ส่งหัวใจกันรัวๆเลยล่ะค่ะ แถมมีแซวความน่ารักของทั้งคู่ไปอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าค่อนข้างชัดเจนกันเลยทีเดียว ว่าทั้งคู่น่าจะเป็นมากกว่าพี่น้องกันแล้วล่ะค่ะ แถมงานนี้สตอรี่ของทั้งคู่ก็อวดภาพของอีกฝ่ายด้วยล่ะค่ะ สตอรี่คุณพลอยก็มีคุณโต้ง สตอรี่คุณโต้งก็มีคุณพลอย อีกด้วยละจ้า ชัดเจนมากแม่ อย่างไรก็ตามเพื่อความชัวร์และชัดเจนก็รอให้ทั้งคู่ออกมาคอนเฟิร์มสถานะกันให้ชัดอีกทีดีกว่านะคะ เรียกว่าค่ะชื่อพลอยเฌอมาลย์ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยละค่ะ กับการอวดรูปคู่หนุ่มโต้งทูพีบนอินสตาแกรมนั่นเองค่ะ กับอวดรูปคู่บอกว่าเปิดตัวว่าคบกันของคู่นี้โต้งพลอย